นี่แล้วก็จะมาสอนวิธีการเทรดทิปแต่ได้กำไรกันจริง ๆ นะครับผมนี่คิวได้ทำการเทรดทิปนะ โดยการคัดลอกเทรดนะครับผมได้กำไรอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบหก ดอลลาร์นะครับ หรือตีเป็นเงินไทยก็ สองถึงสามหมื่นเลยนะ ใน ห้า วันครับผม ก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่เราต้องมีนะครับ เราก็ต้องมีโบรกเกอร์ที่ชื่อว่า แอป Device ครับผมตัวนี้เลยนะ นี่ถ้าเกิดใครยังไม่มีนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วก็สมัครตัวโบรกเกอร์ของแอป Device นะครับผม จากนั้นนะครับเราก็ใช้ฟังก์ชันตัวนี้ครับ ฟังก์ชันที่เรียกว่า Signal ครับผม แล้วกดคำว่า Signal ครับผมตรงนี้เลยนะ กดไปเลยปึ้งนะครับผมก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะ ก็จะมี Signal ของหลาย ๆ ท่านให้ให้ดูนะครับ มีหลาย ๆ ท่านให้ตามนะ เราชอบคนไหนเราชอบพี่ท่านไหนเราก็ไปตามกันดูนะครับผมแต่ของผมเนี่ยสร้างไว้แล้วนะ ก็คือเป็น Signal ตัวนี้นะ Qmm ตัวนี้นะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมก็ทำการติดตามอยู่นะครับผมมันก็จะขึ้นว่าเอ่อ maximum drawdown เนี่ยเขาเคยติดลบอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับของเงินทุนทั้งหมดนะครับ leverage สองร้อยนะฮะแล้วก็ profit เนี่ยคือเขาปิดกำไรไปทั้งหมดครับ หกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะครับผมแล้วก็หลอตที่ออกนะครับหลอตทั้งหมดก็ หกจุดแปด นะ สิ่งที่คิวชอบนะครับและคิวได้ตามการคัดลอกเทรดของเจ้านี้นะครับนั่นก็คือเขาเทรดแบบ เอ็ม เอ็ม สามหมื่น จุดเลยใครที่เข้าตลาดนี้รู้ดีนะครับว่าถ้า เอ็ม เอ็ม สามหมื่น จุดเนี่ยมันแตกยากมากนะครับผม และเขามีการวางแผน take profit ผิดทางโอ้โหแบบทุกอย่างแบบลงไป ห้า วัน เราไม่ต้องมานั่งจุ่มจอดูกราฟเองแล้วก็คัดลอกเทรดไปเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งความปลอดภัยนะครับผม ตังอยู่ที่เรานะครับในวันไหนนะครับที่เราไม่อยากจะติดตามคนนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถยกเลิกการติดตามได้เลย แล้วเราก็สามารถถอนตังที่เขาทำกำไรให้กับเราได้เลยนะครับผม และเมื่อเราสมัครเรียบร้อยนะครับ เราก็กด apply for copy นะ อันนี้คิวก็จะไม่กดนะครับ เพราะคิวติดตามไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม พอร์ตของเรานะครับก็จะทำการเทรดด้วยตัวเองตามอัตโนมัติเลยครับผมเนี่ยครับเขาก็เข้าออกไม้ตามของเจ้าของพอร์ตเลยนะ ว่าเจ้าของพอร์ตเข้าไม้ไหน เราก็จะเข้าไม้นั้นตาม มันจะไม่เหมือนของ Signal ครับ Signal เนี่ยเวลาเราแจกในกลุ่มใช่ไหมเขาบอกว่าให้เข้าราคานี้เวลานี้เราอาจจะเข้าไม่ทันเข้าช้าเนี่ย จุดได้กำไรก็ไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับผม